สบายดีอามอน้มันตาสิพ้ามัน,มนมกินอันมักเฟืองเนาะไปอันนี้เป็นนำ้ำเจาของเฮาต้นต้อ่อโอเคมุนิสิพามันกินมักเฟืองนเนี่อยู่ต้นเลยเนาะอันนี้เป็นนำ้ำเจาของเฮาเศบๆยุ่ยยุย่ยอกซอกบ้างมาักเฟืองกันเด้อ พอสกนินำไปดูตัวก็จะเจอเยอะทอนแม่เออเออปันครกตไปเลยมืนนี้จิพามากินนกเฟืองเนาะกินข้าต้นเลยมืนนี้อ้าวสิกินนกเฟืองเนาะบังเด้เอจานอย่ กินอยากเนาะเห็นบนนี้เห็นแทบอื้มอื้มอ่ะวแทบกบิแบบนไวอยแบบแบบู่ตอนเนาะ sẹp đây chảy rồi sẹp đây là lôm nó à, em lên Ừm. Ừ.

Đó. <coughs> <coughs> <Stop. coughs> โอาอยกินแบบอีหลากอีเรื่อยน้ำ <otion> ม <the> ัอนี่เนาะกินข้าต้นเลยมัอนี่ตะมดกันไรลาะตะมดกันเอากินกิอ้ยตมดโอ้ยหมด 拜拜。Bye bye.